สำหรับใครหลายคนนะคะที่กำลังสงสัยว่าเราอ่ะควรจะใช้ fat เนี่ยประมาณเท่าไหร่ดีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาดใบหน้า แล้วก็ปริมาณ fat ที่เรามีนะคะ ยกตัวอย่างถ้าเป็นแบบ XXL ประมาณนี้นะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง ถ้าเป็นไซส์ XXL เลยเนี่ยก็คือทรงนี้เลยนะคะ คุณหมอก็จะกะปริมาตรและต้องหยิบจับขึ้นมาแล้วก็โอเค ประมาณนี้มีเหนียงด้วยหดหุบคางปุ๊บอ่ะทุกคนลองสังเกตดูหุบคาง ก็จะมีเหนียงออกมา อันนี้เราก็จะจับขึ้นมาได้ว่า อ๋อ ประมาณนี้กี่ซีซี อย่างประมาณนี้อาจจะใช้ประมาณ ห้าหก ขวดได้เลย แล้วก็อาจจะมาเก็บ สองสาม รอบ อันนี้ยกตัวอย่าง ถ้าเป็นทรงนี้อาจจะลดลงมาหน่อยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ก็ลดลง แล้วก็ปริมาณ fat ก็ลดลง จะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ ก็อาจจะประมาณสักอ่ะสองสามขวด สองสามรอบประมาณนี้ ก็จะได้ความเรียวมากขึ้นแบบนี้ แต่ถ้ามินิลงมาอีกอ่ะหน้าเล็กลงมาอีก ประมาณนี้อาจจะแบบประมาณขวดสองขวด สองสามรอบประมาณนี้นะคะ ก็จะได้หน้าที่แบบดูเรียวสวยขึ้น แล้วก็จุดสำคัญในการที่จะฉีด fat lifting เนี่ยก็คือต้องฉีดตรงจุดนะคะ ก็คือต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันตรงไหนที่เป็นส่วนเกิน ไม่ใช่แบบฉีดออกทั้งหมด ก็คือตรงไหนที่สวยอยู่แล้วเก็บไว้ อย่างเช่นแก้มส้มหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าบริเวณที่แบบกระเป๋าแก้มพวกนี้หรือว่าเวลายิ้มแล้วแบบนะฮะแบบป้านออกมาแบบเป็นด้านข้างอะไรพวกเนี้ยหรือว่าตรงเหนียง อันนี้เราก็ต้องเก็บออกนะคะ ซึ่งเราก็ต้องใช้ fat ที่มีคุณภาพดี ของนี่ก็จะเป็นแบบดูดเพียวเลย ของนี่ก็จะเป็นแบบดูดเพียวเลย ก็จะไม่ใช้ตัวที่แบบเป็นอันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า fat ที่มันราคาถูกมากๆ แบบเน้นปริมาณ เน้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ